น่าน เมืองงามสุดเขตปลายฟ้าล้านนาตะวันออก ที่ยังอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของอดีต ผู้คนยิ้มแย้มและทักทายกันด้วยภาษาคำเมืองรื่นหู ตัวเมืองน่านจึงเป็นอีกเสน่ห์หนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้หลงไหล ด้วยความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเมืองน่าน ซึ่งเป็นพื้นที่เมืองเก่า สามารถรักษาวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมไว้ได้อย่างเหนียวแน่น เมืองน่านจึงถูกขานในนาม เมืองพระตำหนักเมืองธรรมชาติ และเมืองวัฒนธรรม เทศบาลเมืองน่านได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเมืองไว้ว่า ในเวียงเมืองแห่งคนอายุยืน ได้มีการส่งเสริมกิจกรรมด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต และจัดสวัสดิการให้แก่ประชาชน โดยประชาชนเป็นผู้มีส่วนร่วมดำเนินการ คืนถิ่นเอกลักษณ์เมืองเก่า ด้วยความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของเมืองน่าน จึงได้รับการประกาศเป็นเขตเมืองเก่าสามารถรักษาวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมไว้อย่างเหนียวแน่น เป็นเมืองที่มีโบราณสถาน โบราณวัตถุที่คงความมีชีวิตชีวา เรามุ่งเป็นชุมชนแห่งปัญญา จากรายงานการพัฒนาคนของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ของสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติจังหวัดน่าน ได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีประชาชน มีส่วนร่วมสูงสุด และเป็นเลิศด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น สอดคล้องกับวิถีชีวิตคนเมือง ปรารถนาสู่สังคมคุณภาพ ซึ่งเป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน เอื้ออาทร สังคมไม่ทอดทิ้งกัน ซึ่งจะนำไปสู่สังคมแห่งความเข้มแข็ง และสันติสุขอย่างยั่งยืนดังนั้นการพัฒนาเพื่อเตรียมความพร้อมในการต้อนรับผู้มาเยือน ให้เกิดความประทับใจ และคุ้มค่ากับการเดินทางมาเยือนจังหวัดน่าน เทศบาลเมืองน่านจึงได้จัดทำโครงการ เทศบาลเมืองน่านเป็นห้องรับแขกของเมืองน่านขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดน่าน มีความประทับใจในการเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดน่านอีกทั้งอนุรักษ์วัฒนธรรม โบราณสถาน โบราณวัตถุ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ดีงาม ให้คงอยู่และถ่ายทอดไปสู่ชนรุ่นหลัง ทำให้ประชาชนชาวน่าน มีส่วนร่วมในการต้อนรับนักท่องเที่ยว ในฐานะเจ้าบ้านที่ดี และเป็นการบูรณาการการพัฒนาท้องถิ่น ร่วมกับหน่วยงานอื่นทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชนเน้นเป้าหมายพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองน่าน ห้าจุดสี่ ตารางกิโลเมตร รวมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ชุมชน ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของน่าน ที่มีต้นทุนทางธรรมชาติ และวัฒนธรรมงดงาม จึงทำให้นักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย เดินทางเข้ามาสูดกลิ่นอายของจังหวัดน่าน เทศบาลเมืองน่าน เป็นพื้นที่หัวแหวนหรือใจเมือง ที่นักท่องเที่ยวจะต้องเดินทางเข้ามาสัมผัส โดยมีโบราณสถานอันสวยงามล้ำค่า มีชีวิตชีวา มีความงดงามด้านวัฒนธรรมที่ยังคงรักษาไว้อย่างเหนียวแน่น โครงการทำเทศบาลเมืองน่านให้เป็นห้องรับแขกของเมืองน่าน จึงเป็นหนึ่งในโครงการที่จัดทำขึ้น โดยมุ่งหวังที่จะสร้างความประทับใจและความทรงจำที่งดงามแก่ผู้มาเยือน ความสะอาด ปลอดภัย ความสวยงาม และการเป็นเจ้าบ้านที่ดี เป็นหัวใจสำคัญที่เทศบาลเมืองน่าน ได้หยิบยกเข้ามาสู่กระบวนการสร้างความประทับใจ กิจกรรมรวมพลังคนน่านรักความสะอาด เทศบาลเมืองน่าน ได้เชิญชวนประชาชนในเขตเทศบาลเมืองน่าน ให้มีส่วนร่วมในการดูแลถนน ตรอก ซอย และพื้นที่สาธารณะ เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดี มีความหวงแหนและร่วมดูแลถนน ตรอก ซอยในชุมชนที่ตนอาศัยอยู่ ให้มีความสะอาด สวยงาม เกิดความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนเมืองน่าน การปลูกต้นไม้ในหัวใจคน เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เทศบาลเมืองน่าน ได้เปิดโอกาสให้กลุ่มอาสาสมัครรักต้นไม้ เข้ามามีส่วนร่วมดูแลในการสร้างสีสันให้ดูสดใสแก่ผู้มาเยือนด้วยไม้ดอกไม้ประดับในสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเมืองเก่าน่าน น่านเป็นเมืองที่มีโบราณสถาน โบราณวัตถุ และจารีตประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม บ่งบอกถึงความเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นที่คนน่านภาคภูมิใจ ประเพณีการแข่งเรือจังหวัดน่าน ได้ชื่อว่าเป็นที่สุดของการแข่งเรือยาว ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมายาวนาน มีเรือเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า สองร้อย ลำ เป็นสนามที่มีการชิงถ้วยพระราชทานมากที่สุดถึง สี่ ถ้วยรางวัล และใช้เวลาในการแข่งขันนานถึง สาม วัน ประเพณีแข่งเรือจังหวัดน่าน จึงเป็นที่เลื่องลือ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากไปทั่วทุกภาคในประเทศไทย และพร้อมที่จะก้าวไปสู่สากล เป็นกิจกรรมการสร้างสุขภาพแบบบูรณาการที่ครบทุกมิติ ทั้งกาย จิต สังคม และจิตสำนึกสาธารณะ หากแต่กระแสบริโภคนิยมทำให้ประเพณีที่งดงามได้เปลี่ยนแปลงไปสู่การช่วงชิงรางวัล มากกว่าการสืบทอดประเพณีที่งดงาม ดังจะพบได้ว่าในการแข่งขันเรือเป็นมหกรรมการดื่มเหล้าเบียร์สูงสุด มีการก่อเหตุทะเลาะวิวาท ก่อเหตุความรุนแรง การพนัน ตามด้วยอุบัติเหตุ ก่อให้เกิดความเสียหายในชีวิตและทรัพย์สิน เทศบาลเมืองน่าน ตระหนักถึงปัญหาการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ จึงจัดให้มีกิจกรรมประเพณีการแข่งขันเรือปลอดเหล้าเบียร์โดยร่วมกับภาคีเครือข่าย สสส จากผลการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้สนามการแข่งขันเรือยาวของเทศบาลเมืองน่าน เป็นสนามที่ได้รับการประกาศจาก สสส ว่า เป็นสนามที่ปลอดเหล้าเบียร์แห่งแรกในประเทศไทย ถือได้ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของการฟื้นฟูวัฒนธรรมที่ดีงาม ให้กลับมาอยู่คู่เมืองน่านสืบไป ความสะอาดและความปลอดภัยของอาหาร เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ได้ให้ความสำคัญแก่ผู้มาเยือน เทศบาลเมืองน่าน จัดกิจกรรม